แค่นี้
เอ๊ะ
ใบตองนำได อืม
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยงทุกคน บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันกะสี่ห้ามื้อทุกคน วันนี้เราขึ้นมาป่าทุกคน มาหาแหย่ไข่มดแดงกับเอื้อย แล้วก็สิเลาะขึ้นไปเก็บผักเลยทุกคน มาบางช่วงสิเพลนี่แหละ เออ เที่ยงแล้วโหลืม <laughs> กำลังแหย่ได้หลายหั้งอยู่ทุกคน ขึ้นมาป่าบ่อนนี้นี่ ไข่มันหลายทุกคน กด อันนี้ฮะหั้งนะเห็นบ่ คนยังบ่ได้แหย่ เห็นบ่เลย
อืม
อันนี้ในปลายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไปแน่นอน
เออ นี่ฮะ ดำๆมานะทุกคน เออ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  เออ ต้องใช้ห้างมากนะตัวนะ เฮ็ด โอ้ พวกเราใช้ห้างมากเลย
มากแล้วก็
โอ้ มากอยู่เลยเว้ย โอ้ยมากอยู่ทุกคนมากอยู่
นี่
หึ
แต่ว่าพัดลมกูบ่
อืม โอ้ไข่ตึงไข่รีบเนาะ เด็ โอ้เด็กำลังเริ่มเปิ่งก็มี เด้เด้เห็นป่ะ โอ้ผักกระโดดลายอะไรทุกคน ยอดขาวๆงาม เลย เขียวๆอ่อนๆ เด้เด้ฮะ บ่ว่าบ่เห็น
อืมบ่เห็น
ปาโถ โพดดอกตา
อืม
เก็บเอายอดผักกระโดนก่อน
ไปตึง
อืมอืมป้า อืม โอ้เขาโอ้ย โอ้คนยังบ่ได้แย่มึงดูผู้ ป้าดผู้
แค่นี้ เดี๋ยวทำฉันเบิ่งใหม่นะคะหาใหม่งามๆ
ไม่บ่ มันครบเลยบัดนี้ โอ้ดูไข่มัน โอ้ต้องมีแต่ไข่ตึงๆเนาะ
ว้าพังนะเอาก็สิ
ก็ก็ก็
ฮะ อืม ประตูพังอยู่ ถูกพัง
เฮามาแย่เทื่ออันเฮามาแย่เทื่อหนึ่งเจ้าจากหลับเป็นปีทุกคนเลย มันครบทุกคนเลย ออกมาแถวนอกนี่ใคร คนแย่บ่หลายทุกคน แต่ว่ามันครบนี่ตี้เจ็บขนาดทุกคน แบบมันครบแถวตาเฮานี่เมื่อนี่สี่ห้ามื้อจึงได้เซา มันร้อนมันแดด มันหวงไข่มัน ดูโหมันห้ามไข่มันขึ้นนี้แหละ ปะไว้โดนนี่เบิดดิมันแหย่แถวนอก ไข่มัน ตึงอยู่เลยทุกคนเลยนี่แต่ไข่ตึงๆเลยแถวนอก ไม้เป้งก็มีอยู่แต่บ่หลาย โอ้ หาเอาผดไม้ห้องทางหลุมนี่ยันไข่มันแตกเวลาเอาอย่างไปเลยเห็นบ่มันเก็บไข่มันขึ้นมานี่ไข่น้อยๆน้อยๆมันสิเตรียมคนนี้เลยทุกคน เออทุกคน มันจะถามทุกคนว่าอัน เป็นหยังบดแดงนี่หั่งเวลามัน ใบมันตายหน่อยหนึ่งมันแม่มันจึงบ่หลายแล้วก็ ตอนใบมันตายเบิดน่ะ แม่มันคือบ่อยู่ทุกคน เฮาแหย่มดแดงมันนี่เฮายังบ่ฮู้เลยเด้อจักมันเป็นหยัง จักมัน มันเป็นหยังมันคือถิ่มนะทุกคนคอมเมนต์บอกให้เด้อทุกคนเด้อ แต่แหย่มดแดงมันนี่แต่น้อยเท่าใหญ่นี่ ก็ฮู้แต่ว่าหางตายน่ะมันบ่อยู่แต่ว่าสาเหตุมันเป็นหยังมันจึงบ่อยู่นะทุกคน เนาะ ไป ฮอดคำสมิงแล้วตอนนี้ ย่างแล้วเลย ฟ้าสนาม ไหลบ่แห้งมารอบนี้เนาะ น้ำคอย บ่คือตะกี้
พอได้กินอยู่ ก็ได้ครบจนชีวิตอันอื่นแหละ ทำไมยังวะ
แล้ว
รถเรียนถึงนั่งพ่อเนี่ยจะเช่าอยู่ช่วยจังมา หลับ
มาเอาน้ำบ่
มันถ่ายไปนำอีกบ่
เลย จักมือสุเจ้ามาเอาเถอะหนึ่งนี่นะ
ฮะ
จักมือมาเอาเถอะหนึ่ง
แล้วแต่
สามสี่มื้อกินบ่มาหลาย
เออ
มื้อ จังหน่อยฮอดเดือนหกเนี่ยมันก็บ่ไหลแล้วบัด
หลายอยู่แต่บ่แห้ง
คือสมมติว่าเฮาชะเฮาอันเฮาจกขี้ดินออกแห้งสิบ่ได้ว่าเนาะน้ำเนาะ
บ่มันก็เท่าเก่ามาหั่นแหละ
เท่าเก่า
บ่คันได้ว่า
คนก็กินอยู่นี่ยามคนคนก็กิน
มันหอม
อืม นี่ก็นี่แหละกินน้ำบ้านก็ซื้อ
แสบร้อนแสบหนาว
อันนี้ก็พอกินเลยนะครับว่าแบบมันหอมนะ
อืม
อัน
เออมันก็ได้หลายอยู่นี่
ชุบเจ้าบ่ได้ขึ้นแย่นะบ่แม่นได้บ่แม่นได้หลายบ่แม่นหยังได้ใบตอง
ไม่ต้องน้ำได้
ใบตองอีลุ่มบ่หลายลูกหลายโพด อ่ะท่านเพิ่งเงินพ่อได้ตะหุ่นมันหมด
โอ้บ่ได้หรอกอันนี้บ่ได้กินเทื่อหนึ่งเลยคือยาแล้ว
โอ้ย
ครบเจ็บ
หูจนแดงเบิด
โป้โหลด
หามือยังบ่จากเช้า
นั่นแหละยังว่า
มันสิเช่าบ่เปื่อยอันนี้
เออเปื่อย
โป่งไปเบิด
เวลาเขาสักเครื่องแล้วเปื่อยเนาะ
อืม
คือมือเป็นขีดกระทูดไงเนี่ย
แบบว่ามือนะใกล้บุญเลย เปื่อย
ใครต้องเอาสเล้งมาเลยเนาะ
อืม
เขาน่ะซื้อบดหลายเขาก็ยังว่าสิ
แสบเบิดแถวนี้
หลายค่ะ
เบิ่งให้การกินไปดากนะไม่ใช่เป็นดากพระเจ้านะบอกโอ้ยบักแดง
ฟ้าหนากูล่างฟ้ายังแสบอยู่
แซบเลย
พออีแม่หน้าเด้
คนยังเอาบ่อยู่
ไล่เป็นห้องชิว ฟ้าหนากูเป็นชิวแห้งนี่ผู้ถือว่ากูบนทาครีมน่ะ
เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามาเอาน้ำทุกคนเลย แบบว่าอัน นาเขาเจ้าอยู่ใกล้นะเขาเจ้าเลยขี่รถซาเล้งมาเอานะ มันก็สบายไปอย่างหนึ่งทุกคนเพราะว่าเราบ่ได้ซื้อลดผ่อนการใช้จ่ายนะ น้ำก็ค่อยเลยทุกคนเดี๋ยวนี้ น้ำอยู่อันคำสมิงนี่ บ่อนบ่แห้งคือแต่เรามาช่วงนั้น น้ำมันไหลบ่แห้งเลย น้ำก็เริ่มตื้นเลยนะเรามาแต่กี้ป๊าดตัวไหลบ่แห้งขาวขาวจนใสบักคักแท้ นี่ น้ำ อ้วได้ทุกคนเลยตะกี้นะช่วงน้ำมัน นี่ ช่วงน้ำลายนะบ่ได้อึด หาแหย่มดแดงเราเราไปนาทุกคน มาพอหางมดแดงแถวนี้แหละ แล้วก็มาพอแถวไห่เขาเจ้านี่ทุกคนเลย ลำมันกับเจ้าชันไว้อยู่ แปลกคือกัน บ่ตายลำมันชันแถวอัน กองอันกกหมอกกกไม้เนาะ ยังเป็นยอดเป็นใบขึ้นมา ไปทุกคนย่างต่ออีก แถวนี้ป่าเป้าลายนะกกเป้าลาย เวลากกเป้าโตอัน ที่อันผู้เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเคยอัน เอาไปอันยำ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 ข้าวแล้วก็ไปหมกใส่ข้าวอันเอา เอาข้าวแล้วก็ใส่ใบตองเป้านะไปหมกนะ หอมทุกคนเลย ชาวเห็นอันเนาะ แต่ข้าวตะกี้อะนะแต่ข้าวยังอัน ยังบ่มีข้าวซีละแลกหรือว่าข้าวอัน สำหรับให้เด็กน้อยกินหั้นนะทุกคนเพิ่นก็ยำ ไปป้อนนะยำมันยำแล้วแล้วก็ยำมันแหลกแล้วก็เอาไปเอาใส่ใบตองเป้าแล้วก็ไปหมกนะหอมกุ้มๆทุกคนเลย ไปย่างต่อ เด้ กกเป้าทุกคนถึกใบบ่มันงามๆกะ เห็นบ่ หอมเลยทุกคนเลยใบมันเวลาเราไปหมกใส่นั่นใส่นี่ เด้ใบมันจะแดงๆ เก็บเอาหลายๆทุกคนเลย เพื่อสิได้มาบ่ได้แม่นง่ายนะนี่ โดนๆเราได้มาเทื่อหนึ่ง เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ เอ๊ะ เด้ โอ้ผักขมิ้นขาวตัวนั้นเห็นบ่ ขาวๆอยู่ บ่ได้อึดทุกคนเลย มีแต่ยอดงามๆ พอดีกินกับก้อยกับลาบกับป่นกับแจ่ว เอ๊ะ มาฮอดแล้วทุกคนแดดเป็นแดดทุกคนเลย ป้าด เพิ่นสิย่างฮอดก็บ่แม่นง่ายโค้งโค้งโค้งเข้าป่า เลาะมาแต่ป่าก็โค้งมาทางพี่อีกป้าดบ่ไกลๆทุกคนเลย บ่ได้กินข้าวอีกลืมถือข้าว ผู้นี้จกข้าวไว้คิดว่าเพิ่นถือมาว่ะทิ่มไว้ในปะไว้ในเตียงว่ะ เอาก็ย่างมาเลยแล้วคิดเห็นเพิ่นพายกระต่าว่ะผู้เอ้ย เอาย่างเลย มาก็บ่ได้กินข้าวอีกทุกคนได้แต่ซี้นกับกะไฟ โอ้ เดี๋ยวดังไพ่อันจีซีนกินพอมีแห้งก่อนทุกคนพอมีแห้งอย่างเมื่อ หน้าอีกเดี๋ยวดังไพ่ก่อน เดี๋ยวทุกคน ชิ้นน้อยหนึ่งเดี๋ยวห้าสิจีแล้วก็อัน กินพอมีแห้งอย่างเมื่อ หนึ่งสอง สี่หกเจ็ดตอนน้อยๆ ชิ้นแห้ง มาเด้อ หามเอาหามเอา หามหามบ่ได้บ่ได้กินเด้อ อ้าว ก็ ฮึก มามาสองคนหรอบ่ อืม อันนี้จะเป็นอัน ผักนอกทุกคนบ่งามเด้ งัวควายมันกินเด้อันนี้ผัก ผักขมิกผักขมิกเราได้เก็บอะไรเติบได้มั้ยนี่ ผักขมิกแดงผักขมิกขาว อ่ะ หลายเติบทุกคนเลยเพื่อเรา สิได้ขึ้นไม้ดงอีกเด้ ไปทุกคนบัดนี้ เดี๋ยวถ้าเราอยู่ดนไปนี่เราสิย่างบ่ถึงห้องถึงห้อยเด้ ตอนนี้ก็สองโมงแล้วอยากเข้าแห้งแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเราเมื่อสรุปผลงานอยู่อั่นเถียงคือเก่าทุกคน พาย่างไป เดี๋ยวพอกันอยู่เถียงทุกคนไปเอื้อย่างก่อนเลย
โอ้ตัวของแดงเน่าเบิด
ฮอดเถียงแล้วโอ้ยนานปานนั้นบ่อยากเอา มันแตกไปจักอันนี้
โอเค
โอ้
มันแดดโพด
ปานนั้นบ่อยากเอาโอ้ยังได้อยู่เฮ้ย มาแล้วทุกคน เอาให้มือออกก่อนด้วย
อืมมันแตก
เอออะเอาออกเฮ้ย ป้าโตได้หลายกว่าแต่เก่าเด้อทุกคนเลย โก้โก้โก้
อ๋อย่างก่อนเดี๋ยวเด้อ
อืมเป็นอย่างน้ำหลัง วันนี้มีแต่ได้หลายเลยทุกคนเลย ไข่เป้งนี่โคตรหลายเลยอะไรไข่ตึงทุกคน
เวลาจะได้ไปจะเอา
ป้าโด มือดูเฮ้ย
ใช่มันถึกเบื้องในซุกเกิบนะ
พี่ลึก จับยอคือเด้อเฮ้ยชิชุก อ๋อตัว
เป้งมาลายกัว
อืมไข่ตึงมาเป้งมันก็ลายอีกทุกคนเลยเอาอันนี้นะ
คนเอ้
ได้ลายอีทุกคนเลย
ยเจ้าจ้า
ต้องขออนุญาตเด้อทุกคนเพราะว่าปะโตมันฮ้อนนะทุกคน มาแล้วเจ็บหัวเลยทุกคนเลยไปตากแดดตากนาย ได้ลายกว่าเขาไปแต่ละเถื่ออีกทุกคนเลยอ่ะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาคอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจและติดตามเนาะ ไว้พบกันคลิปหน้ามื้อนี้ได้หลายอย่างนะมื้อนี้ ได้พักละได้พักเมื่อกินกับเนี่ยสูบกิน อ่ะพบกันคลิปหน้าทุกคน
เป้ง